สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบูม AutoLiftTech ครับ
วันนี้อยู่กับฟ้า AutoLiftTech เองนะคะ
วันนี้นะครับเราสองคนนะครับจะพาเพื่อนๆมาชมชุดแต่งนะครับจาก
ใช่ค่ะ ชม ได้ค่ะ
ทาง AutoLiftTech ในรถ Toyota Majesty นะครับน้องฟ้า
ชุดใหญ่ใช่ไหมคะพี่บูมคะ
ได้ข่าวว่าคันนี้ชุดใหญ่นะครับ
ใช่ชุดใหญ่แบบ
เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าคันนี้เนี่ยทำอะไรไปบ้างนะฮะสำหรับ Majesty ที่ร้านเราต้องบอกว่าของแต่งเนี่ยมากกว่า
ใช่ค่ะ
40 รายการนะครับเยอะมากๆนะครับน้องฟ้าคันนี้เนี่ยเอาภายนอกก่อนแล้วกันภายนอกทำอะไรกันบ้างครับคันนี้
ภายนอก ภายนอกนะคะมีฟิล์มกันรอยขีดข่วนนะคะเป็นแบรนด์ของเรา ATL นะคะส่วนรอบหัวนี้นะคะคุณลูกค้า
อ๋อคือติดฟิล์มกันรอยชุดหัวใช่ไหมครับชุดหัวทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะพี่บูมขา ใช่ค่ะแล้วก็พลาดไม่ได้เลยถ้าแรปละอย่าลืมชุดแต่งอาติอูดค่ะใช่ค่ะ
ชุดแต่งต้องมานะครับ
นี่นะคะ ตอนนี้ขออนุญาตนะคะ
นี่คันนี้ลูกค้าติดเป็นชุดแต่ง Altius นะครับรอบคัน
ใช่ค่ะรอบคันเลยนะคะมี
เลยนะครับ
รอบข้างค่ะแล้วก็
สุดยอดมากหล่อมากนะฮะเยี่ยมเลย
มีอะไรกันบ้างคะพี่บูมค่ะวันนี้เนาะ
ภายนอกเรามีฟิล์มกันรอยชุดหัวไปแล้วนะครับมีชุดแต่ง
แล้วก็ ใช่ค่ะ
Altius ไปแล้วเดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยนะครับ
ภายในค่ะมีอะไรกันบ้าง
ภายในคันนี้ลูกค้าอัปเกรดอะไรบ้างครับผมในชุดเครื่องเสียง
อัปเกรดหน้าจอ เครื่องเสียงหน้าจอนะคะแล้วก็ตัวกล้องถอยหลังนะคะของแบรนด์เราเองนะคะ
ครับก็อันดับแรกเลยคือลูกค้าเปลี่ยนจอใช่ไหมฮะคือเดิมๆจากโรงงานมาเนี่ยจอหน้าของเขาเนี่ยฟังก์ชันเล่นได้ไม่ค่อยเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่บูม ใช่ค่ะพี่บูม
ลูกค้าขออัปเกรดนะครับเปลี่ยนเป็นจอระบบ
อัปเกรด
Android นะครับตัวนี้ติดตั้งได้ในตัวพรีเมียมเท่านั้นนะครับ
ตัวนี้ โอ้สุดยอดนะคะ
ในตัวพรีเมียมเท่านั้นส่วนตัวอื่นที่เป็นตัว Grand ตัวท็อปจะใส่ได้เป็น
ตัวท็อป
interface Android นะครับการใช้งานคล้ายๆกันนะครับแต่ครั้นี้เป็นตัวพรีเมียมลูกค้าเลยอัปเกรดเป็นจอ
interface ใช่ค่ะ พรีเมียม
Android ไปเลยจอใหญ่ขึ้น
เวอร์ชัน10 ด้วยนะคะ
นะครับแล้วก็แน่นอนนะลูกค้าติดจอ
ใช่ค่ะ
Android เสร็จแล้วก็ต้องมี
ใช่ ม
จอีเพดาน
จอใช่ค่ะจอเพดานตามด้วยนี่นะคะน้องฟ้าให้ดูชัดๆเลยเป็นตัวนี้นะคะจอเพดาน
นี่นะครับ ของคู่กันเขาเรียกของคู่กันนะคันนี้ตัวนี้เป็นจอเพดานขนาด
ใช่ค่ะ
15.6 นิ้ว
.6 ใช่ค่ะพี่บุ๋มขา
นะครับ สุดยอดนะครับแล้วก็ยังมีเป็น
ถูกต้อง ตามด้วยชุดเครื่องเสียงไหม
ชุด entertain มาแล้วตอนนี้
ใช่
ในเมื่อมีทีวีสำหรับดูหนังพร้อมแล้ว
ใช่ค่ะ
ลำโพงต้องมาแล้วนะคราวนี้ลูกค้าติดเป็นลำโพงอะไรบ้างครับน้องฟ้า
ต้องมาค่ะ คู่หน้าเป็นเรนโบว์นะคะแล้วก็ตามด้วย แน่นอนพลาดไม่ได้ก็คู่หลังค่ะของ Focal ค่ะ K1 ค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าลูกค้านี่ ชื่นชอบในการฟังเสียงมากๆนะครับ
K Series นะใช่ เสียงหน้าเสียงหลัง
ก็คือคู่หน้าลูกค้าเลือกใช้เป็นลำโพงจากเยอรมันนะครับเป็นแบรนด์เรนโบว์นะครับ
ใช่ค่ะพี่บู ใช่โอ้
เพราะว่าคู่หน้าเนี่ยลูกค้าบอกว่าไม่เน้นเท่าไหร่นะขอให้คอกับคู่หลังนะแต่ขอคู่หลังเป็นแบบเด่นๆไปเลยก็เลือกใช้เป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เด่นเด่น
K Series นะครับ เป็นตัว K1 จากทาง
K Series นะคะ
Focal นะโอ้โหสุดยอดมาก
สุดยอดค่ะ
ไหนๆก็มีลำโพงดีๆแล้วนะแน่นอนเสียงเบสต้องมานะอันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นซับตัวไหนครับ
ฮะ เสียงเบสต้องมาค่ะ sub ค่ะ sub ตัวนี้เป็นของ Audison นะคะ Audison แบรนด์ตัว ABX นะคะอยู่ก็คือ Trend AS2 นะคะ ใช
ตัวนี้คือลูกค้า
่
ขอเรียกได้ว่าผสมผสานกันหลายประเทศเลยนะ
3
อันนี้ลูกค้าขอ เป็น sub Audison นะครับจากทางอิตาลีนะครับผมตัวนี้เป็นตัว
ใช่ ว้าว
APBX 10 AS2
ว้าว
นะเป็น sub ขนาด 10 นิ้วแบบมีแอมในตัวด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับอ่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ เนี่ยค่ะ
มีเครื่องเสียงและมีจอที่ดีและแน่นอนห้องโดยสารต้องเงียบ
และ ใช่ค่ะ เงียบแล้วก็เก็บเสียงนะคะ
คันนี้เลือก damp เก็บเสียงจากทางไหนครับ
ของASP ค่ะ
STP ครับ
STP อ๋อเสียง
โบ๊ะบะตบมุกกันโบ๊ะบะเลย
อ๋อ ขอโทษทีค่ะมุกไม่มาสักทีเลย
<laughs> แผ่น damp คุณภาพจากทาง STP นะครับเป็นแผ่น damp คุณภาพจากรัสเซียนะฮะตัวนี้นี่บอกเลยว่าผ่านมาตรฐานระดับโลกมาแล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ โอ้ นี่นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยตามนี้เลยค่ะ
แน่นอนจริงๆนะฮะสุดยอดมากนะครับห้องโดยสารเงียบแล้วนะเครื่องเสียงพร้อมแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ
ระบบ entertain เราพร้อมแล้ว
ใช่ค่ะ
แน่นอนระบบเพิ่มความสะดวกสบายต้องมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ขาดไม่ได้เลยเข้ามาที่ AUTO LIFT TECH ต้องจัดเลยนี่เลยครับผม
ฝาท้ายไฟฟ้าของ AUTO LIFT TECH เองค่ะ
นี่นะครับ ของต้องมี Majesty ต้องใส่นะครับ
ใช่ค่ะสะดวกสบาย
เป็นฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่น Majesty จากทาง Auto Lift Tech นะครับเพราะว่าฝาท้ายเดิมของ
ใช่ไหมคะพี่บุ๋ม ถูก
Majesty เนี่ยบอกเลยว่าถ้าใครได้ลองเปิดแล้วไม่ถูกใจแน่นอนนะเขาเรียกว่าเจ้าของ Majesty ไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับบอกเลย
ไม่ถูกใจค่ะสำหรับคุณผู้หญิงเนาะ ถูกต้องค่ะพี่บุ๋มค่ะ
ไม่ถูกใจสิ่งนี้เลยเพราะว่าหนักมากแถมปิดลำบากอีกต่างหากนะตัวนี้ช่วยแก้ปัญหาได้แน่นอนนะ
ใช่หนัก ใช่ค่ะคนตัวเล็กแน่นอนว่าปิดไม่ได้ค่ะหนักมาก
สุดยอดต้องมีครับต้องมีและแน่นอนครับเพิ่มความสะดวกสบายกับประตูท้ายไปแล้วประตูข้างก็ยังมีเพิ่มเป็น
ประตูข้าง
option อะไรครับคุณฟ้า
ออปชั่นตัวนี้ก็คือประตูกันดูดนะคะประตูดูดเองนี่นะคะคุณลูกค้าประตูดูดของเรานะคะเป็นแบรนด์เราเลย
นี่นะครับ
นี่นะคะโอเค
สุดยอด
ดูดค่ะแล้วแถมไม่พอ
ก็คือง่ายๆว่าจากศูนย์มาเนี่ยประตูบานสไลด์ของเขาเนี่ยเป็นประตูดูดอยู่แล้ว
ใช่
ไหนๆก็เป็นประตูดูดหมดทุกบานแล้วฝาท้ายไฟฟ้าก็เป็นประตูดูดแล้ว
อ่ะ
คู่หน้าจะเหลือไว้ทำไม
ข้างหน้า ใช่ค่ะมาทำเลยค่ะคู่หน้าของเราเองนะคะ
จัดเป็นชุดประตูดูดคู่หน้านะครับจากทาง
ใช่ค่ะ
AUTO LIFT TECH นะครับผมนี่
นี่ปุ๊บ
โอ้โหปิดเงียบๆปิดนิ่มๆนะฮะจบเลย
แถมไม่พอ น้องฟ้าพลาดไม่ได้เลยตัว Silent Seal ของเราเองนะคะตัวเก็บเสียงกันลมเข้าภายในรถนะคะ
โอ้โห
แน่นอนพลาดไม่ได้นี่นะคะแน่น
ใช่ครับในเมื่อ damp เก็บเสียงทั้งคันแล้วนะ
ใช่ค่ะพี่บูม
ขอบยางประตูก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะสามารถลมเข้าได้นะครับตรงนี้ก็จะช่วยเก็บเสียง
เห็นไหมคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่บูม
ลมเข้าประตูคู่หน้าได้ดีมากแล้วก็แอบเห็นแวบๆว่าคันนี้มีชุด scuff plate บีไฟด้วย
ถูกต้องค่ะตัว limited ของทาง
โอ้โห
AUTO LIFT TECH เองนะคะพี่บูมเห็นไหมคะตัวไฟสีขาวชัดตัวหนังสือใหญ่
สวยมากนะครับ
full เลยนะคะเป็น full
สวยมากนะครับก็เป็นตัว scuff plate มีไฟนะครับจากทาง AUTO LIFT TECH เช่นเดียวกันนะครับ
ออโต้ ใช่ค่ะเป็นแบรนด์เราเอง
มีเรียกว่าติดสี่ฝั่งเลยสี่ด้านเลยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่บูมพลาดไม่ได้
เอางี้เดี๋ยวเราพาชมสินค้าแต่ละอย่างก่อนดีกว่าน้องฟ้า
ใช่ค่ะได้ค่ะพี่บูม
นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นว่าติดตั้งแล้วเป็นยังไงนะครับอ่ะ
ใช่ค่ะลองกันค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดประตูทุกบานแล้วแล้วกันจะได้เห็นนะฮะ
ขออนุญาตเปิดนะคะ ที่พลาดไม่ได้น้องฟ้าขอแนะนำเรามีพรมลายพิเศษหลายรูปแบบหลายหลากสีนะคะของน้องฟ้าจะเป็นพรม ลายดำด้ายแดงนะคะตัวนี้สวย limited Majesty แต่งแล้วขึ้นสวยค่ะดูหรูดูหราตามลูกค้าที่เข้ามานะคะดูรีวิวของเราได้ค่ะไปกันค่ะเดี๋ยวเราดูรีวิวกันนะคะค่ะพี่บูมมาเราลองกัน
โอเค นี่ ได้เห็นกันหน่อยนะครับอันนี้คือจอ
ใช่ค่ะ
Android นะครับขนาด 9 นิ้วนะครับผมสามารถใส่เข้ากับหน้ากาก Majesty ได้เลยมีแบบตรงรุ่นให้นะครับ
ใช่ค่ะพี่บูม
สวยๆแบบนี้เลยแถมฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับครบถ้วนนะ
ใช่ค่ะ
เล่นง่ายกว่าเดิมด้วยเอาง่ายๆคือเล่นง่ายขึ้นนะครับจอใหญ่ขึ้นแต่ฟังก์ชันทุกอย่างครบก็คือสามารถ
ใช่ค่ะ ครบ
setting เดิมของรถได้หมดนะ
อ่าฮะ
ตัวนี้เป็นแบบตรงรุ่นจริงๆนะครับตรงรุ่นที่สุดในท้องตลาดแล้วนะครับ
เห็นไหมคะ
แล้วก็เป็นสเปคแรม4 ROM 64นะครับเร็วแรงลื่นใช้งานได้ครบ
คอ 8ด้วยใช่ไหมคะว้าวสุดยอดนะคะถือว่าคุ้ม
ใช่ครับผม สุดมากนี่และยังมีเป็นกระจกนะครับตัวนี้จะเป็นกระจกสำหรับมองด้านหลังนะฮะหรือว่ามองด้านหน้าก็ได้เป็นกล้องบันทึกภาพในตัวด้วยนะครับตัวนี้
หลัง ใช่ค่ะ ถือว่าสุดๆ
ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราติดจอเพดานแล้วเวลาเราเปิดจอเพดานปุ๊บกระจกมองหลังเดิมเนี่ยมองไม่เห็นแน่นอนนะครับเราเลยต้องมีการเพิ่มกล้องด้านหลังนะให้ตัวนี้ช่วยเป็นจุดสำหรับมองแทนนะครับเรียกได้ว่า
อ๋อถือว่าคุ้ม
เพิ่มความสะดวกในการขับขี่มากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะพี่บูม ใช่สำหรับลูกค้านะคะนี่ค่ะความชัดเจนที่พลาดไม่ได้นี่นะคะความคมชัด
นี่ แล้วก็มีเป็นชุดจอเพดานครับแน่นอนครับติดจอหน้าจอเพดานก็ไม่ควรพลาดนะครับของคู่กันนี่นะครับ
ค่ะเป็นไงคะพี่บูม นี่เลย
ตัวนี้ก็เป็นจอเพดานขนาด 15.6 นิ้วนะครับใหญ่เต็มตาเลยนะฮะเรียกได้ว่าคนนั่งหลังเดินทางไกลๆนี่ชิว
เต็มตาเลยทีเดียวนะคะ
ๆดูหนังกันเพลินๆจนถึงที่หมายเลยนะตรงนี้ก็เป็นงานบิ้วสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมจาก AUTO LIFT TECH นะครับ
นี่นะคะ
งานสวยมากๆนะเหมือนออกจากศูนย์เอาง่ายๆเหมือนออกจากศูนย์มาแบบนี้เลยแล้วก็แอบเห็นแวบๆว่ามีถาดกลางด้วยใช่ไหมครับน้องฟ้า
เอาจากศูนย์ ใช่ค่ะมีตัวถาดกลางลายไม้ค่ะเคลือบแก้วตัวนี้เป็นตัวท็อปที่ลูกค้าชอบและสีตรงกับลายไม้ตัวในรถเลยนะคะตัวนี้เป็นที่นิยมค่ะใช่ไหมคะพี่บูม
อืม ครับผม เยี่ยมเลยก็คือเอาง่ายคือเบาะเดิมมาเนี่ยมันใช้ประโยชน์ไม่ได้
ว้าว ใช
ใช้ประโยชน์ไม่ได้เรามาเพิ่ม
่ ฟังก์ชัน
ชุดถาดวางแก้วตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถพับเบาะหน้าลงไปได้ด้วยเป็นที่วางของที่วางแก้วได้สะดวกกว่าเดิมเยอะเลย
ใช่ค่ะ นี่นะคะ ปึ๊บปิดได้ปึ๊บเก็บนั่งได้
โอ้โหนี่พับเก็บเหมือนเดิมก็ได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแถมไม่พลาดไม่ได้นะที่พักแขนฟังก์ชัน
ฟังก์ชันโอ้โหเท้าแขนก็ต้องมีอีก
มีค่ะคันนี้ปึ๊บ
อย่างที่บอกว่าของที่ร้านเราเกือบ40รายการนะครับเยอะมากนะฮะนี่ก็เป็นเท้าแขนคนขับเวลาขับทางไกลไม่เมื่อยมีที่วางแขนมีที่พักแขนนะครับขับไม่เมื่อยไม่ปวดแขน
ใช่ค่ะ น้อง เท้าแขนแล้ว ใช่ค่ะพี่ ใช่
สุดยอด
แล้วที่พลาดไม่ได้เหมือนกันตัวเสริมเบาะของเราก็มีนะคะลูกค้าที่น้องฟ้านั่งอยู่ตัวนี้จากเดิมตัวนี้คือเป็นทางตรงนะคะเวลาลูกค้านั่งปุ๊บ
นะ เป็นทางตรงนี่คือไงแบบเดินตรงๆอย่างนี้เลยหรือเปล่า
ทางตรง ตรงๆอย่างนี้เลยก็คือเป็นที่เรียบนะคะที่เรียบปุ๊บเราเสริมเบาะขึ้นมาให้เป็นตัวเนินอย่างนี้
<laughs> ง่ายๆเลยคือน้องฟ้า ลูกค้า Majesty หลายๆท่านประสบปัญหา
ใช่
คนนั่งด้านข้างเหมือนนั่งรถตู้โดยสารสาธารณะ
<laughs>
เบรกปุ๊บเข่ากระแทกคอนโซลทันที
พี่โบ ปักเข้าตรงนี้นะคะ
นะ มีเข่าช้ำกันมาหลายคนแล้วนะครับตัวนี้นะครับเราสามารถเสริมเบาะด้านข้างคนขับนะเสริมเบาะให้
ใช่
รับกับขามากขึ้นก็คือให้มันสูงขึ้นเพื่อจะรองรับกับองศาของขาเราเวลานั่งเนี่ยมันก็จะสะดวกขึ้นแล้วก็ไม่ลื่นไปข้างหน้าด้วยอันนี้คือข้อดีของการเสริมเบาะนะฮะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่ ใช่ค่ะนุ่ม
ยอดนะครับ
นะคะแล้วฟังก์ชันต่อไป
แล้วมีอะไรอีกครับคันนี้
คันนี้พลาดไม่ได้ชุดลำโพงเครื่องเสียงของเราเองนะคะคู่หน้าเป็นของเรนโบว์เราดู
ชุดลำโพง คู่หน้าเป็นเรนโบว์นะครับจากเยอรมันนะครับผมคู่หน้าก็คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะตัว
เราจะมีเพิ่มมาตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัวพรีเมียมอย่างที่กล่าวไปตอนต้นนะครับ ก็จะไม่มีชุดลำโพงตัว tweeter มาให้นะอันนี้ลูกค้าก็ เปลี่ยนลำโพงเป็นแยกชิ้นมี tweeter เราก็จะเพิ่ม
ใช่
tweeter เข้าบริเวณจุดเดิมนะฮะจุดเดิมก็คือถ้าเป็นตัว Grand เนี่ยก็จะมี tweeter มาตำแหน่งนี้นะครับ
ใช่ค่ะพี่บูมค่ะ
ตำแหน่งนี้เหมือนเดิม เราก็คือเพิ่มเข้าจุดเดิมเลยนะครับคู่หน้าเป็น
หืม
Rainbow นะครับคู่หลัง
หลังเป็น KC
เป็นทางเป็น Focal K Series จากทางฝรั่งเศส
Focal ใช่ค่ะพี่บูมค่ะ
นะครับ Made in France 100% นะฮะตัวนี้นะครับ
ว้าว ถือว่า
เดี๋ยวให้เห็น tweeter หน่อยเพราะว่าตัว mid-range ตัว woofer เนี่ยมันอยู่ข้างในเนาะอาจจะมองไม่เห็น
ได้ค่ะ
เดี๋ยว ปิดประตูนิดนึงครับปิดประตูเข้ามานิดนึงจะได้เห็นตัว
ปิดประตูนิดนึงค่ะ
tweeter หน้าเหลืองๆสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ
เป็นไงคะเราติดตั้งให้เป็นแบบ
เห็นไหมเอ่ย
เห็นไหมเอ่ยชัดเจน
อันนี้คือตำแหน่ง tweeter เดิมนะครับตำแหน่ง tweeter เดิมเลยนะฮะ Majesty ถ้าเป็นตัว Grand เนี่ยตำแหน่ง tweeter จะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกัน
โอเคค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
น่าจะพอเห็นอยู่เนาะโอเค
ค่ะ
มาแน่นอนครับมาที่
ไป
AutoLiftTech พลาดไม่ได้อีกอย่างก็คือฝาท้ายไฟฟ้าอย่างที่กล่าวไปตอนต้นนะสำหรับใครที่ประสบปัญหาอยู่
ไม่พลาด ใช่ค่ะ
ฝาท้ายไฟฟ้าเปิดแล้วดีดแรงเกินแล้วปิดก็ยังหนักเกินอีกโอ้โหนะครับ
ใช่ค่ะ
สามารถเพิ่มเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้า อัจฉริยะแบบนี้ได้เลย
ปึ๊บ
นี่เป็นไงครับ
เห็นไหมคะ
สะดวกสบายขึ้นเยอะนะปกติเราเปิดนะน้องฟ้าเดี๋ยวนะน้องฟ้าน้องเปิดดีกว่า
ใช่ค่ะ เปิดปุ๊บ ว้าว
อันนี้เปิดแบบมีฝาท้ายไฟฟ้าแล้ว
เคยเปิดแบบธรรมดาแล้วนะพี่บูม
คือ เคยเปิดเป็นธรรมดาแล้ว
มันเด้งอะ
ต้อง คางเสริมมาเท่าไหร่นี่ถ้าโดนนี่คือจบ
ไม่ได้ค่ะพี่บูมมาลองเปิดกันนะคะปุ๊บ
ปึ๊บ
ปล่อยค่ะเห็นไหมคะ
นี่เป็นไงครับ สบายเลยทีเดียว เราไม่ต้องมางัดไม่ต้องมากลัวว่าคางเราจะไปตีหรือฝาท้ายจะไปตีคางเราเวลาปิดก็ไม่ต้องมาโอ้โหเนี่ยมีเชือกให้ถ้าเป็นเด็กๆนี่โหนเล่นสนุกเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะเวลาดึง
เราไม่ต้องมากังวลเรื่องการปิดการเปิดต่อไปนะครับสามารถกดในปุ่มเดียวจบเลย
ใช่ค่ะ จบปิดค่่ะ
นี นะครับ แถมฟังก์ชันยังสามารถใช้งานกับรีโมทเดิมรถได้ด้วยนะครับสามารถกดเปิดจากรีโมทเดิมได้นะครับแล้วก็ยังมีสวิตช์ปิดเปิดด้านหน้าเพิ่มเติมให้ด้วยนะโอ้โห
ตัวนี้ นี่นะคะ ใช่ค่ะพี่บูม ใช่
เดี๋ยวลองเปิด
ถือว่าคุ้ม
ให้ดูนิดนึง
พี่บูมลองเปิดให้ดู
คุ้มมากครับ นี่เป็นไงจบเลยไม่ต้องกลัวดีดคางไม่ต้องกลัวว่าต้องโหนปิดอีกต่อไปนะครับ
ว้าว จบสบาย เคยโดนแบบช่วงแรกนะคะ
นี่ แล้วก็ยังมีนี่ด้วยนะฮะเป็นชุด
แบบหนัก
scuff plate นะกันรอยชายฝาท้ายนะครับผม
นี่ค่ะ
สวยๆแบบนี้นะครับ
มาแล้วนี่ไงตัว sub box ที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะคะของ Audison เองนะคะตัว sub box
เอาง่ายๆเลยคือ
ใช่
ครบมากนะครับครบมากตัวนี้นะ
ครบทุกอย่างนะคะตัวนี้ไม่ได้ ยังไงคะพี่บูมตัว sub box ไม่ได้ขวางเนาะ
ตัวนี้เป็น sub ครับผมใช่ครับตัวนี้อย่างที่บอกครับ sub ตัว Audison นะครับ APBX 10 AS2 นะครับสามารถวางข้างหลังได้แบบนี้เลยโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเบาะแถวหลังสุดเนี่ยจะปิดลงมาแล้วติดนะครับไม่ติดนะครับเหลือพื้นที่แบบโอ้
อือหือ ว้าว
เรียกว่า3นิ้วสอดได้เลยนะครับ
3 นิ้วว้าวถือว่าสุดยอด
ใช่ครับสบายนะครับแล้วก็สามารถวางของทับได้หลายสิบกิโลเลย
แต่รู้สึกว่าของน้องฟ้า4 นิ้วนะ ดูนิ้วน้องฟ้า
ก็ขนาดนิ้วไม่เท่ากันนะดู
อ่ะน้องฟ้าขอโทษค่ะพอดีนิ้วน้องฟ้าเล็กเนาะ
โอเคครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ
ได้ค่ะ
อุปกรณ์ตกแต่งคันนี้นะเรียกได้ว่าจัดเต็มอีกคันหนึ่งเลยนะครับจากทาง AUTO LIFT TECH นะอันนี้ก็น้องฟ้าจัดให้นะครับผม
ค่ะ จัดหนัก ใช่ค่ะ จัดให้
โอเคครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆจาก
สนใจ ของ AUTO LIFT TECH เอง
ไม่ว่าจะเป็นรถ Toyota Majesty หรือว่ารถรุ่นอื่นๆนะครับสามารถสอบถามมาทางแฟนเพจนะครับหรือว่าโทรโดยตรงมาหาเซลล์ทุกๆคนของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
AUTO LIFT TECH ได้เลยนะครับหรือว่าจะ
ใช่ค่ะ
สอบถามมาทาง YouTube Channel ของเราก็ได้นะครับหรือจะเป็น
ใช่ค่ะ
Line แอดนะครับสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับผม
ไลน์ ใช่ค่ะแฟนเพจเราก็ได้เนาะพี่ภูมิค่ะได้ค่ะวันนี้ขอ
โอเค ครับผมใช่ครับโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่รับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปของเราในคลิปต่อๆไปนะครับ
ประมาณนี้นะคะ คลิปต่อไปค่ะฝากติดตามเนาะ
ว่าจะมี รถอะไรมาติดอะไรให้เราได้ดูกันอีกนะครับโอเคตอนนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ว้าว ได้ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ